กลับมากันต่อนะคะช่วงนี้อยู่กับกระชายขาวตาบีจีนะคะ
ครับ
บำรุงสุขภาพของคุณเอาไว้นะด้วยกระชายขาวตาบีจีนะคะคุณผู้ชมนะคะวันนี้มาพร้อมโปรที่ดูกดสิวมันมากเลยแต่อีโอมมันไม่ค่อยชอบดูกดสิวเนี่ย
ไม่เอาดูกระจายดีดูกระชายขาวดีกว่าโปรดีๆแบบนี้วันนี้นะฮะ1กระปุกมี30แคปซูลด้วยกัน
ว้ายไหลออกมาเต็มเลยอีโอม
หยุดพูดจะผ่านโปร
เนี่ยดูดิไหลเต็มเลยอ่ะ
ไม่เอานะฮะกระชายขาวตาบีจีวันนี้1กระปุก30แคปซูลด้วยกันนะครับกระปุกละ290บาทนะครับแต่วันนี้มีโปรสบายกระเป๋านะฮะซื้อเยอะแต่จ่ายน้อยซื้อ5กระปุกราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ 1,000 บาทถ้วนเท่านั้นนะครับสนใจโทรเลยครับ0957184624จ้ะหรือที่แหละสุขภาพดีสแกน QR Code มุมขวาหน้าจอนะครับอย่าช้าจ้า
เนี่ยถ้าเกิดไม่ได้เป็นนักข่าวจะเป็นพนักงานกดสิว
โรคจิตนะฮะ
เอ้าคนกดสิวเป็นโรคจิตหรือไอ้เหี้ย
แม่ชอบดูเลยก็ไม่รู้
คนต้องกดสิวสิเพราะว่ามันอุดตันมันต้องกดออกไปเนี่ยมึงดูเดี๋ยวมึงกดออกมาเหลืองอ่อยเลยเนี่ย
อ่ะคุณผู้ชม
มึงเอาลิ้นแตะสิ
ไม่เนี่ยเห็นไหมโรคจิตนะคุณผู้ชมโคตรบ้าเลยดูกดสิวจะไปลิ้นเอาอะไรก็ไม่รู้
เอาลิ้นมึงไงลิ้นมึงแตะไง
อ่ะคุณผู้ชมมาดูนี่ดีกว่านะครับอันนี้เห็นเมื่อวานโพสต์อยู่บอกว่าปลดฟ้าผ่าพระเอกหนุ่มอักษรย่อพยางค์เดียวเกิดอาการชักเหตุลืมลงลานนะฮะยังไงนะครับ
คือกูอ่ะไม่ได้โพสต์จะไม่ได้มีอะไรหรอกค่ะเขาก็เล่นกันหลายเพจแล้วแต่มันมีตัวเฮี้ยตัวหนึ่งโทรมานึกว่าเขาชักว่าว
เห็นหลายเพจอยู่ <laughs> อีคนนั้นก็คือ
มึงไง แม่ใครชักว่าวกลางกองว่ะ
<laughs>
กูบอกอีโอมึงไปอ่านข่าวให้แตกก่อนไหมก่อนที่มึงจะโทรหากูอ่ะ
ไม่ใช่ ก็เห็นมัน
หนูอยากรู้พระเอกคนไหนชักว่าวกลางกองหนูอยากรู้แม่ทำไมมันมีอารมณ์ขนาดนั้นเลยเหรอมันหงีกให้ขนาดนั้นเลยเหรอโอมอยากรู้โอมจะไปใช้ปากให้กับเขาอ่ะ
เออก็ใครจะไปรู้อะ <laughs> ไม่เอากลับมาเรื่องนี้
กูบอกอีโอมึงอ่านข่าวให้แตกนะอีเวน อีนี่คิดแต่เรื่องอุบาทนะคะ
<laughs> อ้าวมายังไง
เขาก็ช้าเพราะว่าน้องเขาเนี่ยเขาเบี้ยวกองบ่อย
เออ
จริงๆกับน้องคนนี้ก็จริงๆเขาก็เป็นคนหล่อคนหนึ่งนิสัยดีคนหนึ่งนะคะ
อืม
แต่ว่าก็เลยโทรถามนักข่าว เขาก็เล่าให้ฟังว่าน้องเขาเกิดอาการไม่ได้ลงลาน
อืม
เราไม่แน่ใจว่าน้องเขาลงลานหรือตั้งลายนะคะ
อืมอืมอืม
เขาลงลานเนี่ยเขาก็บอกว่าปกติเขาต้องไปเล่นไอซ์สเก็ตก่อนไง
เออเออ
ก่อนจะมาถ่ายละครถ่ายหนัง
เออ เออ
เขาก็ไม่ได้คงไม่ได้ไปเล่นไอซ์สเก็ต
ไม่ได้ไปแฟชั่น
นะคะ
เออ
แล้วก็ตั้งลายเนี่ยน้องเขาก็ไม่ได้เล่นแบบว่าทอผ้า
อ่า
ไม่ได้ตั้งลายผ้า
อืม
น้องเขาก็เลยชักกลางกองเขาบอกชักบ่อยมากจนผู้กำกับบอกกูไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวชักเดี๋ยวชัก
เดี๋ยวชักเดี๋ยวชักไม่ได้ชักว่าวนะคะ
ครับ
คือน้องเขาชักเพราะว่าน้องเขาเกิดอาการแบบว่า
ชักเกรงเหรอ
ไม่ได้ลงลานแล้วก็ไม่ได้ตั้งลายนะคะเหมือน
อ๋อ ลมมะหมูอย่างงี้ปะเออ
เหมือนผู้จัดการนางเอกท่านหนึ่งที่ต้องลงลานก่อนแล้วตั้งลายก่อน
เออ เออ อันนั้นชักไหมอันนั้นชอบชักไหม
ชักอะไรล่ะเอามาจากกระเป๋ามา
ยัง เออ เออ เออ
เขาเห็นกันทั้งงาน
เออ สรุปพระเอกคนนี้แม่รู้แล้วใช่ไหมว่าเป็นใคร
ก็ถามนักข่าว
เอ อ
กูก็ส่งรูปไปให้มึงแล้วนี่มึงก็รู้แล้วนี่
โอมส่งรูปให้แม่จ้ะ
แม่ใครชักว่าวหนูอยากรู้ว่าทำไมมันทำอย่างนี้
เออ
มันไม่เรียกหนู
เออ
นะคะเขาบอกอ๋อเขาไม่ได้เป็นความหมายที่เขาชักว่าวอีบ้า
อืม นี่
เขาหมายความว่าเขาไม่ได้ ลงลาน
ไม่แล้วมันก็เลยชักเหรอ มันก็เลยแบบ
ฮะ
เป็นเหมือนลมบ้าหมูอย่างเงี้ย
ลงแดงไง
นี่อันนี้อีกคนหนึ่งเขาออกมายืนยันนี่
ใคร
นี่ไงไม่ต้องพูดชื่อด้วยอ้าวไม่รู้จักหรอ
ไม่ก็มันเขียนว่าไงมันเขียนว่าไงมันเขียนว่าไง
พอเจอล่าสุดเนี่ยอองขึ้นเวทีไงที่แบบ
โอ้ยเขารู้ตั้งนานแล้ว
นี่ไงก็อันนี้เพราะว่าคนนี้เขาไปด้วยงานเขาก็รู้ไงเพราะฉะนั้นก็ทำงานไม่ได้ไง
นี่คือใครอ่ะ
โอ้ย
อ๋อ
นี่
น้อง
เออ
น้องชายกู ใช่เขาไปหลายงานแล้วแล้วมันไม่ได้
อืม เหมือนนางไปเป็นพิธีกรแล้วคืออองมังแล้วคือเปิดทำไม่ได้จ้ะ
นั่นแหละเพราะว่าหลายงานแล้วเรื่องนี้มันหลายครั้ง
อืม อืม อืม
ผู้กำกับแกก็เลยไม่ไหวไงก็เห็นใจคนในกองอ่ะ
อืม อืม
เพราะน้องเขาชักทั้งวัน
เดี๋ยวชักเดี๋ยวชัก
มึงต้องแยกให้ออกนะก่อนจะโทรหากูนะอีโอมระหว่างชักกับชอเนี่ยมันคนละอันกัน
เออ อ่ะแล้วล่าสุดไม่แล้วเห็นบางเพจเขาบอกว่าสรุปแล้วตอนนี้คือเขาก็ปลดแล้วก็มีคนใหม่มาแทนเลยถูกไหม่
ใช เป็นพระเอก
เออ หน้าใหม่ไหม
หน้าก็ไม่ใหม่เป็นพระเอกคนแต่ว่าต้องถ่ายใหม่หมดเลย
วาย
เพราะว่าละครไอ เรื่องนี้มันถ่ายไปประมาณ 80% แล้ว
ช่องอะไรอ่ะ
มันเป็นมูฟวี่
อ๋อ มันเป็นมูฟวี่นะ
เป็นมูฟวี่
อ๋อ
นะคะ
โอเคนะฮะแต่คนใหม่ก็ดีอยู่นะตาดีอยู่ดีไหมสำหรับแม่ว่าดีไหม
นะ เฉยๆ
หรอ
แต่น้องเขาไม่ค่อยชักไง
ว่าไม่ชักไงเขาเลยเอามาแทน
เพราะน้องเขามีเมียเขาไม่ค่อยชักให้เมียเขาชักให้
เขา เขาก็เลยเอามาแบบว่าเอามาแทนไง
น้องคนนี้ไม่มีเมียไงชักบ่อยนะ
เออ ครับ
เอะอะชักเอะอะชัก
อืมนะฮะ
อีโอมอุ้ยอีโอมกระสันอยากแม่ใครชักว่าวกลางกองมาก
ไม่ใช่
อีนี่คิดแต่เรื่องเหี้ยๆจันไร
โทร ที่
คิดแต่เรื่องเหี้ยๆจันไรกูบอกโอมโอมโอมเขาไม่ได้ชักอย่างนั้น
ที่โทรไปถามคือเราต้องอยากรู้ว่ามันชักอะไร
เขาไม่ได้ลงลานกับตั้งลาย
เออ
อีนี่แม่ใครชักว่าวกลางกองหนูอยากรู้พระเอกคนไหนชักว่าวกลางกอง คิดแต่เรื่องเหี้ยๆ
เคอยากรู้มันชักในลักษณะไหน
ไม่จริงหรอกกูเห็นดาราหญิงชักไม่เคยโทรมาหากูพอเป็นพระเอกชักอีนี่โทรคนแรกเลย
อ้าวก็ถ้าผู้ชายแบบคำว่าชักกับผู้ชายมันก็เป็นของคู่กันป่ะ
คุณผู้ชมก็ดูอ่ะอีคนที่บอกว่าน้องโอมเป็นคนดีนั่นแหละนะกูถึงได้บอกมึงโง่เป็นบัวเหล่าที่ห้าโดนหินทับแล้วมีขี้ทับอีกทีนึงแล้วก็มีเต่านั่งทับอีกตัวหนึ่ง เน่าตายไม่ได้เกิด
เออ
เห็นไหมล่ะเวลานางเอกชักกลางกองแบบชักเป็นลมมันไม่เคยโทรมาหรอกมันบอกว่าตายตายไปเถอะ
โทรมาทำไม
แต่พอพระเอกชักกลางกองโอ้โหแม่ใครชักว่าวกลางกองว่ะ
ไม่เคยพูด เออ เราอยากรู้มันชักในลักษณะแบบไหน
กองละครเนี่ยมันก็มีการมีทั้งการชักว่าวการชัก
เออ
แล้วก็มีการแบบว่าถั่วดำก็มี
มันก็มีทางนั้นแหละมันก็มนุษย์เหมือนกันป้า
เพราะว่าคนเราเนี่ยมันไปอยู่ในกองเนี่ย4-5 เดือนบางทีก็3 เดือน6 เดือนเนี่ยมันจะไปไหนได้นะคะ
นอกเสียจาก
มันก็ต้องเสร็จพวกเรา แต่พี่คนหนึ่งไม่ไปทำข่าวกองละครนะ
<laughs> เออ
เหนื่อยไม่เอา ต้องไปนั่งรอเป็นวันๆห้ามกูเสียงดังด้วยแล้วกูเป็นคนชอบเมา
ครับ เออ
กูเคยไปกองตรงสนามกอล์ฟปัญญาหมู่บ้านปัญญาน่ะ
ทำไม
กูก็นั่งเมากับช่างแต่งหน้ากำลังสนุกเลย
ไอ้แฟตหมดไง
เรื่องซี่ผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยช่างกำลังเมากับกูแล้วมีคนเดินมา
บอกว่า
เงียบๆหน่อย
เออเขาจะถ่าย
เงียบเงียบเงียบหน่อย เสียงพวกมึงเข้าไป <laughs> คน
แล้วแสดงไม่มีสมาธิไง
แสดงคือผู้กำกับกับคนนี้นะ
เออโอเค
แล้วพระเอกคนนี้
อ๋อเหรอ
เขาบอกให้พวกกูเบาๆหน่อย กูบอกกูรอนานแล้ว
อ่า
กูสัมภาษณ์ได้ประมาณ3 คนกูก็กลับเลย
เออ
กูไม่สัมภาษณ์พระเอกด้วยกูไม่สัมภาษณ์ผู้กำกับด้วยกูเชิด
เออ เอาคนอื่นมันเลยไง
กูรำคาญแม่กูเมา ให้กูไปนั่งไปเงียบๆทำเหี้ยอะไรล่ะ
แล้วจะรีบไปทำไม
ฮะ
แล้วจะรีบไปทำไม
เขานัดกูเขาบอกว่าเดี๋ยวมันจะต้องย้ายกองกองนี้มันใกล้สุดแล้วมันก็ใกล้บ้านกูด้วยไงเพราะว่าบ้านอยู่แถว
เออ อ๋อ อ๋อ
ปัญญา
อ๋อโอเคนะครับอ่ะคุณผู้ชมครับต่อจากประเด็นนั้นจะเป็นใครไม่รู้นะ
อุ้ยมีเลือดออกด้วยอีโอมดูสิบีบจนเลือดออกเลยเลือดออกเต็มไปหมดเลย
ไม่เอา อย่า อ่ะคุณผู้ชมครับมาดูนี่ดีกว่าทนายเดชาครับซัดนะฮะปมกล่องสุ่มนาราเคปกระเทยไม่ใช่300ล้านนะเมื่อวานเราอ่าน300ล้านกันไปทนายเดชาบอกเราไม่ใช่300ล้านนะ
มีเงินหมุนเวียนพี่เดชาหนูอ่านตามข่าวครับพี่
ความคืบหน้าคดีนาราเคปกระเทยครับผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญาครับหลังจากที่ถูกผู้เสียหายเข้าแจ้งความว่าถูกฉ้อโกงจากการขายกล่องสุ่มนาราเบื้องต้นได้แจ้ง4ข้อหากับนาราเคปกระเทยนะครับซึ่งล่าสุดเองนะฮะทนายเดชาครับได้มีการแถลงเกี่ยวกับความคืบหน้าคดีนาราเคปกระเทยในฐานะทนายความผู้ต้องหาขอให้ตำรวจโดยเฉพาะผู้บังคับการปคบเองครับถ้าตามข้อเท็จจริงอย่าให้สัมภาษณ์อะไรที่เกินจริงเช่นจำนวนผู้เสียหายมีเพียงแค่5คนเท่านั้นความเสียหายคดีนี้แค่ 800,000 บาทไม่ใช่300ล้านบาทระวังนะครับอะไรที่ทำให้ผู้ต้องหาเสียหายท่านเป็นพนักงานสอบสวนจะต้องเป็นกลางในการให้สัมภาษณ์ต้องพูดเท่าที่จำเป็นนะครับอันนี้พูดถึงน่าจะฝากถึงตำรวจนะฮะคราวนี้นะครับผู้บังคับการของปคบเองดำเนินคดีกับนาราไม่เป็นไรแต่ต้องไปดำเนินคดีกับแม่ค้าออนไลน์รายอื่นด้วยให้หมดในรายดังๆอย่าเลือกปฏิบัติสมมุติหากนาราได้รับปล่อยตัวชั่วคราวได้รับการประกันตัวก็จะมาไลฟ์สดขายของเหมือนเดิมยืนยันว่าที่ไปแจ้งความนาราก็มีแค่เพียง5รายที่เป็นผู้เสียหายนะครับคราวนี้นะทางด้านของนาราเองนะครับเมื่อวานก็พร้อมสู้คดีคน ไปถามก็บอกว่าถามว่าเป็นยังไงก็บอกว่าขอกำลังใจด้วยจะออกมาใช้หนี้ทั้งหมดแล้วก็ยอมรับว่าเครียดนั่นเองนะครับ
ค่ะนะคะ ก็น่าเห็นใจอะค่ะนาราแต่ว่าหนูก็ต้องเข้าใจนะคะคนอื่นเขาไม่ได้ตังค์เพราะเขาไม่ได้ตังค์สิ่งที่เขาจะทำได้นั่นก็คือการ
ไปเรียกร้องสิทธิ์ตัวเองไง
พึ่งกฎหมายนะคะเพราะว่าบางคนก็บอกว่าไปแจ้งทำไมเดี๋ยวมนุษย์คือตอนนี้ก็คือภาพลักษณ์การจะขายของออนไลน์เนี่ยภาพลักษณ์มันเป็นสิ่งสำคัญ
ครับ
แต่ถ้าภาพลักษณ์มันไม่ได้ขายให้ตายก็ไม่ได้นะคะแต่ก็เห็นใจนะคะแต่มันก็หลายครั้งแล้วไหมอะ
ก็มีมาเรื่อยๆครับ
มันก็หลายครั้งแล้วอะนะคะมันไม่ใช่ครั้งนี้ครั้งแรกอะมันหลายครั้งแล้วอะนะคะก็ว่ากันตามหลักฐานค่ะนะคะ
ครับอ่ะคุณผู้ชมครับมาอีกหนึ่งประเด็นครับแต๊งพงศกรครับลั่นเบื่อฟาดทนายหิวแสงมันเอาอีกแล้วนะครับแต๊งพงศกรนะครับออกมาฟาดสนั่นถึงใครครับโดยโพสต์ข้อความว่าทนายหิวแสงมันเอาอีกแล้วตั้งแต่คดีคุณแตงโมและเบื่อเบื่อนะฮะพร้อมแคปชั่นบอกว่าทำจมูกมาคุ้มออกสื่อบ่อย
ใครวะ
นะฮะโดยนะครับมีชาวเน็ตเข้าคอมเมนต์รัวๆบอกว่าสนับสนุนโพสต์ดังกล่าวด้วยการแถมบอกรู้อีกว่า รู้เลยว่าคือใครแคปชั่นเต็ม10ไม่หักนะฮะบางคนบอกว่าตลอดเลยนะด้านอะไรวะตลอดเลยด้านเซ้งขอนแก่นนะฮะ ก็ยังเข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่า มากอ๋อด้านคุณชื่อ น่าจะเป็นชื่อของ Facebook นะเซ้งขอนแก่นนะฮะก็ยังเข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่ามากก็คือแปลว่า
ใครวะ
ถามวิลัน
ใครอลัน
ใครอะ
ฮะ อ๋อ
<laughs> คนเมื่อกี้หรือเปล่า
ไม่รู้ถ้าทำแล้วเหรอ
<laughs> แม่โอ้
ไม่ได้ไม่ฉันไม่ค่อยได้สังเก
เอากระดาษปิดอะไรจะพูดทำไม
ต ฉันไม่ได้สังเกต
ไม่รู้
ฉันไม่รู้เอาเขาเป็นสิทธิ์ของเขาไหมอ่ะ เขาจะทำอะไรมันก็เป็นร่างกายของเขา
ไม่ใช่อันนี้เขาหมายถึงว่าเนี่ยแบบว่าหิวคุณแตงเขาบอกว่าหิวแสงมัน
ใครเป็นคนหิวทนายหรือแตงหิว
ไม่รู้ ไม่รู้อันนี้อ่านตาม
แตงก็ไม่ได้เป็นอะไรกับแตงโมนะ แตงเลิกไปชาติกว่าแล้วนะ
อันนี้คำพูดไง
เออ
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้ เอาแย่ อืม อืมอืมอืม อืม อุ้ย อุ้ยเป็นลาง หัวปากกาหล่นเป็นลาง
มึงอะ
อะไรล่ะ
รู้ดี
รู้ไม่ พอเลยจะรู้ดีเลยล่ะจะรู้เลยทุกเรื่องเลย
อืม
นั่นแหละอ่านตามข่าวแล้วกันเขาให้ ไม่รู้ว่าเขาหมายถึงใครอันนี้ไม่รู้จริงๆอันนี้พูดจริงๆอันนี้ไม่รู้ไม่ได้ตอแหล ไม่จบ อืม นะ อันเนี้ยแล้วใครอ่ะ
กูจะรู้ไหม
อ้าวเหรอ
มึงก็ไปดูข่าวเอาเองสิ
อืม เออ นะ
อ่ะเวลาหมดแล้วเนาะ
เดี๋ยวคุณก็บอกว่า ชอบบอกคุณผู้ชมขอชอบบอกนะ
บ้า
ว่าชอบแบบว่าเกร็งหน้าตามแม่ <laughs> เวลาแม่ทำหน้าทำตามคุณผู้ชมบอกเกร็งหน้าตามแม่มากเมื่อยมาก
ให้กูเขียนเธออย่าให้กูพูดเลยเดี๋ยวเขาฟ้อง
เกร็ง เออ
กูก็เขียนได้เท่าที่กูให้อีโอมเห็น
อืม
มึงอยากรู้อะไรมึงก็ถามอีโอม
ไม่บอก
เพราะอีโอมเนี่ยหลายเรื่องที่กูรู้มาจากอีโอมมันก็เป็นข่าวจริง
อย่าพูดอย่างนี้
หลายเรื่องที่มาจากอีโอมมันก็เป็นข่าวจริงนะคะอย่างข่าวของพี่เนี่ย
<laughs> ได้ขอบคุณเร็วๆกระชายขาว
ขอขอบคุณกระชายขาวนะคะวันนี้มาพร้อมโปรค่ะ
กระชายขาวตาบีจีนะครับช่วงนี้อยู่ในช่วงของการฝุ่นเยอะไวรัสก็ยังเยอะซีเซียม137มาอีกแล้วระวังนะซีเซียมนะฮะแล้วแพ้
ซีเซียมเป็นอะไรกับปีเสีย
ไม่มีคนละอันกัน
อ๋อเหรอ
นะครับกระชายขาวสกัดนะฮะตัวนี้ตรา BG ครับก็จะช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันฆ่าเชื้อไวรัสนะครับแล้วก็มีสารสกัดจากมะขามป้อมผสมอยู่ในนี้ด้วยนะครับเพิ่มวิตามินซีที่สูงบรรเทาอาการหวัดอาการเจ็บคอก็ช่วยคุณได้ครับดูดซึม 100% ไม่ตกค้างครับวันนี้นะกระชายขาวตรา BG 1 กระปุก30 แคปซูลด้วยกันครับกระปุกละ290 บาทแต่มีโปรสบายกระเป๋าซื้อเยอะแต่จ่ายน้อยครับซื้อ5กระปุกราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ 1,000 บาทถ้วนเท่านั้นสนใจโทรเลยครับ095 718 4624นะครับหรือที่ไลน์สุขภาพดีสแกน QR Code มุมขวาหน้าจอได้เลยจ้าคือด้านล่างแล้วครับ
อ่ะเวลาหมดแล้วเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ